สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคมนะครับมัดรวมนะครับ <coughs> เด่น 67 นะครับมากับ 0583 6 มา 67 ครับ 60 65 นะครับ 68 63 7 มา 70 ครับ 75 78 73หลัก104นะครับนี้มัดรวมเลยนะทุกหน่อยจัดไปครับ467นะครับ460 465 468 463นะครับ470ครับ475 478 473 3ชุดนะครับเน้นนะครับลุย67นะครับ60 70 3ตัวชุดเน้น467 460แล้วก็470นะครับผม เอาเป็นว่า ใครตามก็ขอให้โชคดีถูก3ตัวตรงครับโชคดีครับ